Good morning ครับเพื่อนๆเช้าวันพุธที่ 28 พฤษภาคม 2568 นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ หลังท่าน้ำวัดไซม้าเหนือนะครับโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับ สะพานพระนั่งเกล้านะครับนนทบุรีนะครับ ก็เช้านี้นะครับก็ ผักตบค่อนข้างเยอะนะฮะน้ำก็เยอะด้วยนะครับนะฮะและเช้านี้ผมก็เจอพี่โต้งเช่นเคยนะครับ ขอส่งความรักความปรารถนาดีให้ทุกคนมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรงแรงเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยปลอดภัยนะครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับแล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระยามเช้ากันนะครับเชิญรับพรพระครับ
ภิวาทนาสีลิสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
สาธุครับ
เจริญพร
ครับ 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 เชิญครับพี่อ้อยครับเชิญครับ
สีเลสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ครับ ครับ
เจริญพร
ครับอนุโมทนาบุญด้วยครับพี่อ้อยครับ ครับ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุครับ ครับ
สาธุสาธุ
ครับ
สุขี ทีกายุโกภวะภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ครับ
สาธุ
ครับ อิทัง เมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญที่ข้าพเจ้าทำสำเร็จในนี้จงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรบิดามารดา ครูบาอาจารย์ตัวข้าเจ้าปัญญาบุตรญาติของเพื่อนและสัตว์ทั้งหลายมีความสุขตลอดกาลนานเทอญ หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินผู้ใดทั้งกายวาจาและใจ ขอให้พวกท่านได้มีส่วนในบุญนี้ และของดการจองเวรจองกรรมขาดกันนับแต่บัดนี้ สาธุ สาธุ สาธุ